สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้ก็มาทักทายทุกคนด้วยเมนูผัดวุ้นเส้นง่ายๆนะจ๊ะวันนี้ คือหลังจากกลับต่างจากจังหวัดมาก็ยังไม่มีเวลาไปตลาดเลย ก็ไม่มีผักอะไรเลยทุกคน ก็จะมีแค่หมูแล้วก็ผักกะหล่ำนะ แต่จริงๆอ่ะอยากกินอ่าผัดซีอิ๊วทุกคนแต่ไม่มีเส้นใหญ่ ก็จะใช้เป็นวุ้นเส้นแทน ก็จะเรียกว่าผัดวุ้นเส้นก็ได้นะทุกคน ก็จะกินแทนข้าวไปเลยจ้า เพราะว่าเบื่อมากๆเลยทุกคน เบื่อข้าวมากช่วงนี้ เพราะว่าอากาศมันร้อนด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่านะ ก็ง่ายๆจะไม่มีอะไรเลย ก็ช่วงนี้ก็จะงดเผ็ดนะจ๊ะ เพราะท้องไส้ไม่ค่อยจะดีจ้า ก็จะเป็นแบบจืดนิดนึงนะจ๊ะ ก็เป็นเมนูอย่างที่บอกค่ะว่าจริงๆอะลุงทำกินบ่อย เพราะว่าเป็นคนชอบกินเส้น แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยลงวิดีโอให้ทุกคนดูเนาะ ก็นานๆทีก็อาจจะเอามาลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ก็นี่เราจะมีแค่นี้จริงๆผักทุกคน <laughs> สีก็จะแบบออกจะจืดๆนิดนึงอะนะ เพราะว่าไม่มีพริกไม่มีต้นหอมไม่มีผักชีไม่มีอะไรเลย ก็จะมีแค่กะหล่ำแล้วก็ผัดวุ้นเส้นแล้วก็หมูแค่นี้ก็จะเป็นเมนูสำหรับเย็นนี้จ้า ก็จะกินแทนข้าวไปเลยจ้ะทุกคน อีกอย่างหนึ่งก็ตั้งใจอยากจะลดลดข้าวด้วยช่วงนี้จ้ะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวจะบวมมากๆเลย เห็นในคลิปก็เอามาลงแต่เมนูอาหารนะทุกคนเนาะ วันนี้ก็จะเอาแบบเมนูง่ายๆแบบใครๆก็ทำกินได้มามาให้ทุกคนได้ดูจ้า นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน นี่ละจ้าออกมาก็เป็นอย่างนี้เลยแบบมันจืดชืดจริงๆเลยทุกคน แต่รสชาติไม่ไม่ได้จืดอย่างที่คิดนะจ๊ะ อร่อยกลมกล่อมมากจ้า ก็หวังว่าจะเป็นเมนูที่ชอบๆ